บุคคลซึ่งไม่ปรากฏสัญชาติของบิดาและมารดาจะสมัครสมาชิกอปท.ได้หรือไม่ สวัสดีครับทุกท่านนะครับวันนี้ มาพูดคุยกันเกี่ยวกับคุณสมบัติของผู้สมัคร สมาชิกอปท.นะฮะเกี่ยวกับสัญชาติไทยโดยการเกิดนะครับ เรื่องมันก็มีอยู่ที่ การสมัครสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ที่ผ่านมานะครับ โดยกกต.ประกาศให้มีการเลือกตั้งสมาชิกและนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด วันที่ 26 ตุลาคม 2563 วันรับสมัครวันที่ 2-6 พฤศจิกายน 2563 วันเลือกตั้งวันที่ 20 ธันวาคม 2563 ทุกท่านคงจำได้นะครับ แล้วก็มันก็มีเหตุเกิดขึ้นมามีการร้องคัดค้านคุณสมบัติกันขึ้นนะ ก็คือกกต.จังหวัดอุบลราชธานีนะครับได้รับสมัครและประกาศรายชื่อนายสมภพจันทรวงศ์นะครับเป็นผู้สมัครสมาชิก สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีอำเภอเมืองอุบลราชธานีเขตเลือกตั้งที่ 1 หมายเลข 2 ประกาศ เป็นผู้สมัครไปแล้วนะครับ ได้หมายเลขด้วยนะครับได้เบอร์มาแล้วนะครับเป็นเบอร์ 2นะครับ อยู่เขตเลือกตั้งที่ 1 อำเภอเมืองนะครับ ปรากฏว่ามีคนมาร้องคัดค้านว่านายสมภพจันทรวงศ์นะครับ หมายเลข2เนี่ยเป็นผู้ไม่มีสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้ง เนื่องจากว่าเป็นบุคคลผู้ไม่มีคุณสมบัติที่จะเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งได้ เพราะอะไรเพราะไม่มีสัญชาติไทยโดยการเกิด นั่นเขาอ้างนะฮะ ในการร้องคัดค้านของเขานะครับตามพรบการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นพ.ศ. 2562 มาตรา 49 อนุมาตรา 1 ครับ เขาร้องมาอย่างนั้นนะครับ ทีนี้มาตรา 49 อนุมาตรา 1 มันว่าไงลองไปดูนะครับ มาตรา 49 บุคคลผู้มีคุณสมบัติดังต่อไปนี้เป็นผู้มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง อนุมาตรา 1 มีสัญชาติไทยโดยการเกิดนี่นะครับเขาร้องอนุมาตรา 1 นี่แหละครับ ว่าเป็นผู้ไม่มีสัญชาติไทยโดยการเกิดครับ ทีนี้ไหนมาดูแล้วนะฮะดู อนุมาตรา 2 มาตรา 3 มาตรา 4 เลยนะครับจะได้มีความรู้เรื่องนี้ไปเลย อนุมาตรา 2 ครับผู้มีสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า 25 ปีนับถึงวันเลือกตั้งนับถึงวันเลือกนะครับ สำหรับผู้มีสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งเป็นผู้บริหารท้องถิ่นให้มีอายุตามที่กฎหมายว่าด้วยการจัดตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำหนดก็คือใครไปสมัครเมืองพัทยาก็ต้องกฎหมายเมืองพัทยาใครสมัครกทม ก็กฎหมายกทมใครสมัคร อบจ.ก็กฎหมายของอบจ.ใครสมัครเทศบาลก็ไปดูกฎหมายของเทศบาลนะครับในคุณสมบัติเรื่องนี้ของนายกนะฮะ อนุมาตรา 3 ครับมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่สมัครรับเลือกตั้งในวันสมัครรับเลือกตั้งเป็นเวลาติดต่อกันไม่น้อยกว่า1ปีนับถึงวันสมัครรับเลือกตั้ง และอนุมาตรา 4 ครับคุณสมบัติอื่นตามที่กฎหมายว่าด้วยการจัดตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำหนด ใครไปสมัครท้องถิ่นแบบใดนะใน 4-5 รูปแบบนี้นะครับก็ไปว่ากันด้วยคุณสมบัติตามนั้นนะครับ ทีนี้มาดูข้อร้องเรียนดังกล่าวนะครับ กกต.ใหญ่หรือว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งที่อยู่ในกรุงเทพนะครับเขาก็พิจารณาความเห็นของกกต.จังหวัดและพยานหลักฐานอื่นที่เกี่ยวข้อง ปรากฏว่าผอ.กกต.ประจำอบจ.อุบลราชธานีได้รับรายงานจากจังหวัดอุบลราชธานีว่า ได้ตรวจสอบข้อมูล จากฐานข้อมูลทะเบียนสำนักทะเบียนกลางกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย แล้วไม่ปรากฏรายการสัญชาติของบิดาและมารดาและไม่ยืนยันผลการตรวจสอบคุณสมบัติการได้สัญชาติไทยโดยการเกิด นี่ กรมการปกครองไม่สามารถจะยืนยันได้เพราะไม่มีรายการสัญชาติของบิดาและมารดา ส่วนผู้ถูกคัดค้าน ให้ถ้อยคำว่าผู้ถูกคัดค้านก็คือนายสมภพ จันทรวงศ์นะฮะผู้ที่มาสมัครเนี่ยนะครับเขาให้การว่าไม่ทราบว่าบิดามารดาเป็นผู้ใดและมีสัญชาติใดโดยมีบุคคลเชื้อชาติจีนสัญชาติไทยจดทะเบียนรับเป็นบุตรบุญธรรมปี 2525 และได้รับการเกณฑ์ทหารแล้ว และมารดาบุญธรรมของผู้ถูกคัดค้านให้ถ้อยคำว่า ก็มารดาบุญธรรมของนายสมภพนะครับจันทรวงศ์นะฮะผู้สมัครครับ ให้ถ้อยคำว่าไม่มีสูติบัตรหรือหนังสือรับรองการเกิดของผู้ถูกคัดค้านแต่อย่างใด ไม่มีอะไรสักอย่างเลยนะครับ ข้อเท็จจริงจึงรับฟังได้ว่านี่กกต.เขาก็สรุปนะฮะสรุปแล้ว ไม่ปรากฏหลักฐานทางราชการที่รับรองว่าผู้ถูกคัดค้านมีสัญชาติไทยโดยการเกิด ผู้ถูกคัดค้านจึงเป็นบุคคลผู้ไม่มีคุณสมบัติเป็นผู้มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีอำเภอเมืองอุบลราชธานีเขตเลือกตั้งที่1จึงมีคำสั่งให้ถอนชื่อนายสมภพจันทรวงศ์ออกจากประกาศรายชื่อผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีอำเภอเมืองอุบลราชธานีเขตเลือกตั้งที่1ลงชื่อนายอิทธิพรบุญประคองประธานกรรมการการเลือกตั้ง นี่นะครับประเด็นมันเกิดจากตรงนี้ครับ นะมีคนร้องเรียนคุณสมบัติ ว่าไม่ใช่ เป็นผู้ที่มีสัญชาติไทยโดยการเกิด และก็กกต.ก็วินิจฉัยว่า เป็นเช่นนั้นจริงๆก็เลยถอนชื่อเขาคำสั่งให้ ถอนชื่อนายสมภพจันทรวงศ์ออกจากประกาศรายชื่อผู้สมัครรับเลือกตั้ง คราวนี้ก็เป็นเรื่องนะนายสมภพเขาก็ต้องเอาเรื่องมาสู่ศาลนะกกต.เหมือนกับศาลชั้นต้นเลยแหละนะฮะวินิจฉัยไปแล้ว ก็ต้องมาอุทธรณ์ที่ นะครับ ศาลอุทธรณ์นะภาค 3ครับ คดีดำเลขที่รตอบจ 3/2563 คดีดำก็คือคดีที่อยู่ระหว่างการพิจารณาคดียังดำมืดอยู่ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นข้างหน้านะครับ ต่อมาก็กลายเป็นคดีแดงแล้วมาเป็นคดีหมายเลขแดงที่ 3107/2563 คดีหมายเลขแดงก็คือคดีที่พิจารณามีคำสั่งออกมาแล้วครับ พิจารณาเสร็จเรียบร้อยแล้วสว่างแจ้งแดงแจ๋แล้วครับผลว่าเป็นยังไงนะครับ ในพระปรมาภิไธยพระมหากษัตริย์ศาลอุทธรณ์ภาค 3 วันที่ 16 เดือนธันวาคม พุทธศักราช 2563 ความคดีเลือกตั้งครับ ระหว่างนายสมภพจันทรวงศ์ผู้ร้อง เขาไปร้องคัดค้านการถอดชื่อเขาฮะ ร้องต่อศาลแล้วนะครับร้องกับคณะกรรมการการเลือกตั้งผู้คัดค้าน เรื่องพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น วงเล็บอุทธรณ์คำวินิจฉัยที่ให้ถอนชื่อออกจากบัญชีรายชื่อผู้สมัคร คดีสืบเนื่องจากผู้ร้องเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ศาลก็วินิจฉัยดังนี้นะครับผู้ร้องยื่นคำร้อง อุทธรณ์ว่า ผู้ร้องเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้ง เป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีเขตเลือกตั้งที่ 1 อำเภอเมืองอุบลราชธานีจังหวัดอุบลราชธานีตามประกาศรายชื่อที่ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีประกาศ ต่อมาผู้คัดค้านมีคำวินิจฉัยผู้คัดค้านคือกกต.นะครับ มีคำวินิจฉัยให้ถอนชื่อผู้ร้องออกจากรายชื่อผู้สมัครเพราะเหตุเป็นบุคคลไม่มีคุณสมบัติ เป็นผู้มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีอำเภอเมืองอุบลราชธานีเขตเลือกตั้งที่ 1 ตามพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นพ.ศ. 2562 มาตรา 49 อนุมาตรา 1 ผู้ร้องเป็นบุคคลที่เกิดในราชอาณาจักรไทย ผู้ร้องจึงเป็นผู้มีสัญชาติไทยโดยการเกิดนี่ผู้ร้องก็คือผู้สมัครเนี่ยเขาก็กล่าวอ้างนะครับ ตามพระราชบัญญัติสัญชาติพ.ศ. 2508 มาตรา 7 อนุมาตรา 2 ขอให้มีคำสั่งให้ผู้คัดค้านรับสมัครผู้ร้องเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี เขตเลือกตั้งที่ 1 อำเภอเมืองอุบลราชธานี คือให้กกต.
รับสมัครเขานะครับไม่ใช่มาถอนชื่อเขานะครับ ผู้คัดค้านก็คือกกต.ครับ ผู้คัดค้านยื่นคำคัดค้านว่าผู้ร้องเป็นบุคคลที่ไม่มีคุณสมบัติเป็นผู้มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง เป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีอำเภอเมืองอุบลราชธานีเขตเลือกตั้งที่ 1ตามพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นพ.ศ. 2562 มาตรา 49 อนุมาตรา 1 จึงไม่มีสิทธิ์รับสมัครเลือกตั้ง คำวินิจฉัยของผู้คัดค้านชอบด้วยกฎหมายแล้วขอให้ยกคำร้องก็หมายความว่า กกต.เขาอ้างว่าคำวินิจฉัยของเขาเนี่ย ชอบด้วยกฎหมายแล้ว ขอให้ศาลยกคำร้องของผู้ร้องก็คือของผู้สมัครเสีย ศาลอุทธรณ์ภาค 3 แผนกคดีเลือกตั้ง ตรวจสำนวนประชุมปรึกษาแล้ว ข้อเท็จจริงที่คู่ความไม่ได้โต้แย้งรับฟังยุติว่า สิ่งที่เห็นพ้องกันนะครับ ไม่ต้องมาวินิจฉัยกันใหม่ก็คือผู้ร้องเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีเขตเลือกตั้งที่ 1 อำเภอเมืองอุบลราชธานีจังหวัดอุบลราชธานีตามประกาศรายชื่อ ที่ผู้อำนวยการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีประกาศ ต่อมาผู้คัดค้านก็คือกกต.มีคำวินิจฉัยให้ถอนชื่อผู้ร้องออกจากรายชื่อผู้สมัคร เพราะเหตุเป็นบุคคลไม่มีคุณสมบัติเป็นผู้มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้งตามพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นพ.ศ. 2562 มาตรา 49 อนุมาตรา 1 คดีมีปัญหาต้องวินิจฉัยว่า ผู้ร้องมีคุณสมบัติเป็นผู้มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีเขตเลือกตั้งที่ 1 อำเภอเมืองอุบลราชธานีหรือไม่ ปรากฏตามทางไต่สวนได้ความว่าผู้ร้องเป็นเด็กที่ถูกนำมาทิ้งไว้กับบิดามารดาบุญธรรมตั้งแต่ผู้ร้องมีอายุ1 เดือนไม่ทราบชื่อบิดามารดาและภูมิลำเนา โดยมีเอกสารรับรองจากเจ้าหน้าที่อำเภอเมืองอุบลราชธานีและสถานีตำรวจภูธรเมืองอุบลราชธานี ปรากฏรายละเอียดว่ามีหญิงผู้หนึ่งนำผู้ร้องมามอบให้บิดาบุญธรรมโดยแจ้งว่าผู้ร้องเป็นเด็กไม่มีบิดา และมารดาเป็นนักศึกษาที่กรุงเทพ ต่อมาเมื่อวันที่ 13 สิงหาคม 2525 มีการจดทะเบียนการรับผู้ร้องเป็นบุตรบุญธรรมโดยระบุในทะเบียนการรับบุตรบุญธรรมว่าผู้ร้องเชื้อชาติไทยสัญชาติไทย สถานที่เกิดกรุงเทพมหานคร ผู้ร้องมีชื่อในทะเบียนบ้านเลขที่ 382 หมู่ที่ 3 ตำบลขามใหญ่ อำเภอเมืองอุบลราชธานีจังหวัดอุบลราชธานี ระบุว่าผู้ร้องมีสัญชาติไทยตามสำเนาทะเบียนบ้านเอกสารหมายร10 วันที่ 12 กันยายน 2540 ผู้ร้องไปรับใบสำคัญเพื่อเข้าบัญชีทหารกองเกิน วันที่ 1 มกราคม 2543 ผู้ร้องได้รับหมายเรียกเข้ารับราชการทหารเพื่อตรวจเลือกเข้ารับราชการทหาร และตามสำเนาทะเบียนบ้านฉบับปัจจุบันระบุว่าผู้ร้องมีสัญชาติไทย เห็นว่าพระราชบัญญัติสัญชาติพ.ศ. 2508 มาตรา 7 วรรค 1 บัญญัติว่า บุคคลดังต่อไปนี้ย่อมได้สัญชาติไทยโดยการเกิด ผู้เกิดในราชอาณาจักรไทยยกเว้นบุคคลตามมาตรา 7 ทวิวรรค 1 และมาตรา 7 ทวิวรรค 1 บัญญัติว่า ผู้เกิดในราชอาณาจักรไทยโดยบิดาและมารดาเป็นคนต่างด้าวย่อมไม่ได้รับสัญชาติไทย ถ้าในขณะที่เกิดบิดาตามกฎหมายหรือบิดาซึ่งมิได้มีการสมรสกับมารดาหรือมารดาของผู้นั้นเป็น อนุมาตรา 1 ผู้ที่ได้รับการผ่อนผันให้พักอาศัยอยู่ในราชอาณาจักรไทยเป็นกรณีพิเศษเฉพาะราย อนุมาตรา 2 ผู้ที่รับอนุญาตให้เข้าอยู่ในราชอาณาจักรไทยเพียงชั่วคราว อนุมาตรา 3 ผู้ที่เข้ามาอยู่ในราชอาณาจักรไทยโดยไม่ได้รับอนุญาต ตามกฎหมายว่าด้วยคนเข้าเมือง บทบัญญัติมาตรา 7 ทวิเป็นบทบัญญัติยกเว้นเพื่อตัดสิทธิ์ผู้ที่เกิดในราชอาณาจักรไทยไม่ให้ได้รับสัญชาติไทยโดยการเกิดย่อมต้องแปลความ มาตรานี้อย่างเคร่งครัด โดยต้องปรากฏพยานหลักฐานที่ฟังได้ว่าบิดาหรือมารดาเป็นบุคคลตามมาตรา 7 ทวิระบุไว้เท่านั้นผู้ที่เกิดในราชอาณาจักรไทยจึงจะถูกตัดสิทธิ์ไม่ให้ได้รับสัญชาติไทยโดยการเกิด เมื่อผู้คัดค้านมิได้โต้แย้ง ว่าผู้ร้องไม่ได้เกิดในราชอาณาจักรไทยและไม่มีพยานหลักฐานว่าบิดาหรือมารดาของผู้ร้องเป็นบุคคลต้องห้ามตามมาตราดังกล่าวแต่กลับปรากฏในเอกสารราชการอันเป็นเอกสารมหาชนซึ่งพนักงานเจ้าหน้าที่ได้ทำขึ้นว่าผู้ร้องเกิดที่กรุงเทพมหานครเชื่อว่าผู้ร้องเกิดในราชอาณาจักรไทยผู้ร้องย่อมได้สัญชาติไทยโดยการเกิดตามมาตรา 7 อนุมาตรา 2 ผู้ร้องจึงมีคุณสมบัติเป็นผู้มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีเขตเลือกตั้งที่ 1 อำเภอเมืองอุบลราชธานี ตามพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นพ.ศ.
2562 มาตรา 49 อนุมาตรา 1 จึงมีคำสั่งให้ผู้คัดค้านรับสมัครนายสมภพจันทรวงศ์ผู้ร้องเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีเขตเลือกตั้งที่ 1 อำเภอเมืองอุบลราชธานี นี่คำสั่งศาลอุทธรณ์ภาค 3 นะครับ จากการที่เข้าไปดูนะฮะกกต.รับรองผลการเลือกตั้งสบจ.อุบลราชธานีอำเภอเมืองอุบลราชธานีเขตเลือกตั้งที่ 1 ผู้ที่สอบได้นะฮะเป็นสบจ.ของเขตเลือกตั้งที่ 1 อำเภอเมืองอุบลราชธานีได้แก่ นางพรพันธ์หมอนเสมอนะครับ ส่วนนายสมภพจันทรวงศ์ผู้ร้อง สอบตกครับ งานนี้ก็สรุปว่านะฮะคนที่ไม่ได้สัญชาติไทยโดยการเกิดจะต้อง 1. เป็นคนที่เกิดนอกราชอาณาจักรไทย อย่างนี้ไม่ได้สัญชาติไทยโดยการเกิดนะครับ 2. เป็นคนที่เกิดในราชอาณาจักรไทย แต่ บิดามารดา เป็นบุคคลต้องห้ามตามมาตรา 7 ทวิ คือ 1. บิดาและมารดาเป็นคนต่างด้าว 2. บิดาหรือมารดาของผู้นั้น อันนี้คนใดคนหนึ่งนะฮะ บิดาหรือมารดาของผู้ที่จะไม่ได้สัญชาติไทยเนี่ยนะครับ 1ครับเป็นผู้ที่ได้รับการผ่อนผันให้พักอาศัยอยู่ในราชอาณาจักรไทย เป็นกรณีพิเศษเฉพาะราย อันนี้ถึงแม้เกิดในประเทศไทยก็ไม่ได้สัญชาติไทยนะครับบุตรของเขานะฮะ 2ครับเป็นผู้ที่ได้รับอนุญาตให้เข้าอยู่ในราชอาณาจักรไทยเพียงชั่วคราว ไม่ว่าบิดาหรือมารดานะครับถ้าเข้าข่ายนี้นะครับลูกเขาไม่ได้มีสัญชาติไทยโดยการเกิดนะครับ 3. เป็นผู้ที่เข้ามาอยู่ในราชอาณาจักรไทยโดยไม่ได้รับอนุญาตตามกฎหมายว่าด้วยคนเข้าเมือง เพราะฉะนั้นคนใดคนหนึ่งนะบิดาหรือมารดานะครับ เป็นบุคคลที่ เข้ามาโดยไม่ได้รับอนุญาตตามกฎหมายว่าด้วยคนเข้าเมืองแล้วก็ ลูกของเขาไม่ได้สัญชาติไทยโดยการเกิดนะครับ แบบนี้ค่อยไปร้องเรียนนะฮะถ้าเรามีหลักฐานชัดเจนแบบนี้นะครับถ้าไม่มีแบบนี้นะครับแล้วเกิดใน ราชอาณาจักรไทยนะครับ เราต้องตีความไว้ก่อนว่าเขาเป็น คนไทยนะได้สัญชาติไทยโดยการเกิดนะครับ งานนี้ก็ต้องยกเครดิตให้ทนายฝ่ายผู้ร้องหรือฝ่ายผู้ถูกถอนชื่อ หรือฝ่ายของเบอร์2นะคุณสมภพจันทรวงศ์นะครับที่ท่านมองเกมขาดเลยนะทนายคนนี้นะครับ แสดงถึงว่ามีความเก๋าในเรื่องพรบสัญชาติ มากกว่าฝ่ายกฎหมายของกกต.อยู่หลายกระบวนท่าเลยทีเดียวนะครับ สำหรับเคสนี้นะครับนำไปใช้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของไทยนะฮะได้ทุกองค์กร ไม่ว่าจะเป็นเทศบาล เมืองพัทยากรุงเทพมหานคร อบจ.อบต.นะครับและได้ทั้งผู้สมัครนายกและผู้สมัครสมาชิกนะครับ
ถ้าชอบใจนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะครับ